อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ร้านนี้ค่ะร้านอาหารชื่อว่าขวัญข้าวริเวอร์ไซด์จังหวัดสมุทรสาครถนนพระรามสองติดกับคลองท่าแร้งที่สำคัญที่สุดอาหารครบจบฟังจากเจ้าของร้านจ้ะ
ร้านอาหารเรานะคะเป็นร้านอาหารไทยสี่ภาคค่ะมีทั้งเวียดนามยุโรปขนมหวานกาแฟสดค่ะ
ค่ะ ขวัญข้าวริเวอร์ไซด์อร่อยเลิศ
เลิศ
เจ้าของร้านสาวสวยนะคะคุณณัชชากันดาวเรืองนุ้ยจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มองอาหารลงไปโอ้โหเรียกน้ำย่อยจริงๆมีครบสี่ภาคบวกอาหารเวียดนามด้วยภาคที่หนึ่งสูงสุดเหนือจ้ะ
ข้าวซอยไก่ค่ะ
จ้ะ
จะใช้หัวกะทิเข้มข้นค่ะแล้วก็น้ำพริกแกงนะคะส่งมาจากเชียงรายค่ะเคี่ยวให้ไก่นิ่มเลยค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟด้วยเส้นบะหมี่ต้มนะคะแล้วก็มีบะหมี่ทอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกว่าจะเคี่ยวกว่าจะออกมาได้เป็นแบบนี้ขอบอกเลยว่าอันนี้เป็นอาหารจานด่วนจานเด็ดที่คุณต้องลองไปต่อเป็นภาคกลางสิจ๊ะ
น้ำพริกกะปิปลาทูทอดค่ะ
อืม
ใช้กะปิจากคลองโคนนะคะแล้วก็ใช้น้ำตาลปี๊บมะนาวจากบ้านแพ้วค่ะ
ว้าว โอ้โห
ปลาทูทอดนะคะใช้ปลาทูจากแม่กลองค่ะ
คัดเลือกหมดอะไรที่ดีที่สุดในประเทศไทยไปภาคใต้จ้ะ
ค่ะภาคใต้นะคะก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ค่ะ
เส้นขนมจีนเราเป็นเส้นสดค่ะน้ำยาปูก็จะเป็นน้ำพริกแกงใต้ค่ะแล้วก็ใส่ด้วยก้ามปูอ่อนที่ไม่มีก้างข้างในค่ะ
อืม อืมสามภาคไปแล้วไปภาคที่สี่แซบแซบอีสานจ้ะ
ชุดรวมแหนมอีสานค่ะเป็นกระดูกอ่อนนะคะแล้วก็มีแหนมก้อนแล้วก็มีแหนมสดเสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงค่ะ
ค่ะ เขายังมีคุณเลือกมากกว่านั้นอีกเมื่ออาหารทะเลสดๆตรงนี้หมึกไข่นึ่งมะนาวหน้าตาดูดีทีเดียวเลิศยังไงจ๊ะ
ค่ะ หมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะเราคัดหมึกไข่จากที่ปรานบุรีค่ะเอาตัวไข่แน่นๆค่ะแล้วก็บีบมะนาวสดๆจากที่บ้านแพ้วค่ะ
นี่เลยนะคะหมึกไข่นึ่งมะนาวอาหารเวียดนามดูรูปร่างเจ้าของร้านก็รู้ว่าเราต้องรีบมากินเลย
ค่ะ เป็นปากหม้อดอกไม้ค่ะเรามิกแป้งของทางสไตล์เวียดนามค่ะไส้นี่เราใช้ดอกไม้ค่ะสามชนิดก็คือดอกอัญชันดอกสโหน่ดอกพวงชมพูค่ะเราจะผัดไส้ก่อนค่ะ
ว้าว ทานกับน้ำจิ้มเลยจ๊ะ
ค่ะทานค่ะน้ำจิ้มที่เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ
ค่ะอันนี้ต้องลองมาชิมละรับจัดเลี้ยงได้กี่คนจ๊ะเนี่ย
ค่ะรับจัดเลี้ยงทั้งหมดนะคะได้สามร้อยท่านค่ะถ้าลูกค้าโทรแจ้งก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมงนะคะทางร้านเรานะคะจะจัดลูกโป่งไว้ให้สำหรับงานพิเศษต่างๆค่ะ
หรีดขอการันตีให้ร้านอาหารขวัญข้าวริเวอร์ไซด์พระรามสองสมุทรสาครเป็นอร่อยและ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านขวัญข้าวริเวอร์ไซด์จังหวัดสมุทรสาคร ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสองฝั่งขาเข้ากรุงเทพอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ร้านอยู่ติดกับคลองท่าแร้ง โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ขวัญข้าวริเวอร์ไซด์นะคะ เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่งคะแนนก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับชำระด้วยเงินสดเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ